สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องโกจะมาสาธิตวิธีการทดสอบตัวอย่างดินหินว่ามีทองไหมนะคะ ให้ชื่อว่าสกัดทองตอนทดสอบตัวอย่างว่ามีทองไหม มี FC ส่งตัวอย่างนะคะ วัสดุมาแล้วก็อยากจะให้ช่วยตรวจดูว่ามีทองมากน้อยแค่ไหนหรือว่ายังไง เดี๋ยวเรามาลองดูขั้นตอนทำนะคะ ว่าจะเป็นอย่างไรนะคะ ตรงนี้นะคะเป็นตัวอย่างนะคะที่ต้องการจะทดสอบนะคะ หน้าตาออกจะเป็นเหมือนกับว่าป่นบดละเอียดนะคะ แล้วก็สีเหมือนกับน้ำตาลช็อกโกแลตอย่างนี้นะคะ แล้วก็เราก็จะมาทดสอบดูว่ามีทองหรือเปล่านะคะ คราวนี้เราก็ต้องใช้ อันนี้จะทำให้ดูอย่างละเอียดนะคะ เราก็ตามสูตรเลย เราก็ต้องใช้กรดไฮโดรคลอริกนะคะ acid นะคะ แล้วก็เอาเตรียมมาผสมกับกรดไนตริกนะคะ กรดไนตริก อันนี้ตัวเนื้อของวัสดุนั้นมันเอามาทดสอบอยู่แค่ 30 กรัมนะคะ เดี๋ยวเราก็เอาพระเอกของเรานะคะ คือไนตริกกับไฮโดรคลอริกเนี่ยมาผสมในอัตรา 3:1 เพื่อทำน้ำยา AR นะคะ ตอนนี้เราเทผสมกันแล้วและได้น้ำยา AR แล้วนะคะ สังเกตมันจะเป็นน้ำสีส้มๆ คือต้องใส่ไฮโดรคลอริกก่อน 3 ส่วน อันนี้ใส่ 120 แล้วไนตริก 40 นะคะ อัตราส่วน 3:1 นะคะ แล้วก็รอแป๊บหนึ่งนับ 1 ถึงไม่เกิน 100 มันก็จะเปลี่ยนเป็นสีส้ม เดี๋ยวก็จะ นำ ตัวเนื้อ เอามาใส่แล้วค่ะ คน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  นะคะ รอดูเขาทำปฏิกิริยากัน พอผ่านเวลาไป อึดใจ มันก็จะบบบับบบับ หมายถึงว่ามี friction มีอะไรฟองฟู่ขึ้น ก็ ตรงนี้นี่เราต้องระวังนะคะว่าเพราะว่าเวลาเราเอาของมาผสมกัน โดยกรด AR กับวัสดุเนี่ย มันจะมีปฏิกิริยาค่อนข้างจะ ดุเดือดหน่อย เราก็ต้องหาแก้วหาขวด หาตัวบีกเกอร์อะไรที่สูงๆ ไม่ให้มันล้น แล้วเราก็ลองถาดซะหน่อยนะคะ เห็นมันเป็นฟู่ฟอง ขึ้นมาเลย ตอนนี้อย่าลืมใส่ ถุงมือใส่ผ้าปิดจมูกดีเลยนะคะ กลิ่นโอ้โหนะคะ ก็ต้องมีการวางแผนไว้ก่อนนะคะ เห็นไหมฟูฟอง เดือดเลยค่ะ จากสีช็อกโกแลตเริ่มเป็นสีเหลือง สีเหลืองละ ดูเหมือนสีทองเลย เริ่มมีความหวังนิดหน่อยละ <laughs> เวลาผ่านไปนะคะ เราก็เอาที่หยุดปฏิกิริยาแล้วมากรองนะคะ มากรอง เห็นน้ำไหมคะ เขาจะเป็นสีออกสีชาส้มๆนะคะ ออก สีชาส้มๆ แล้วก็ตัวเนื้อวัสดุนี้จะออกมาเป็นแดงๆหน่อยเลยค่ะ กรองนะคะ อันนี้กรองอยู่2ขวดนะคะ2บีกเกอร์ นะคะ ใช้กระดาษกรอง ต่อมานะคะก็ เอาน้ำทั้งสองขวดนี้มารวมกันก็สังเกตนะคะว่า มันจะออกเป็นสีชาส้มๆ อันนี้ก็เอา SMB มาใส่ นะคะ แล้วก็คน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 เขาก็บุบบับบุบบับแล้วก็รอให้เขาตกตะกอนอันนี้ทิ้งตกตะกอนไว้ ประมาณคือเริ่มทำนี่8โมงเช้าแล้วก็ คนอะไรเสร็จก็ทิ้งไว้ อันนี้เราทำแบบ ทดลองแบบช้านะคะ คือ ก็ทิ้งไว้จนถึงบ่ายสาม คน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 ใส่ SMB เสร็จแล้วก็ทิ้งไว้จนถึง ประมาณ4ชั่วโมงก็ตกทอง แต่งานที่ตกทองมาเนี่ยมันจะเป็นสีแบบว่า สีเหลืองๆอ่อนๆ นี่สงสัยทองเคเกรดไม่ค่อยสูงมากนะคะ เห็นไหมคะว่าสีมันจะเป็นสีแบบซีดๆนะคะ แต่ไอตัวเนื้อวัสดุนี่พอโดน AR มาก็เป็นแบบทองแดงดูนะคะ คือตัว วัสดุเนี่ยก็ยังมีเหลืออยู่เพราะเราเอามาเทสแค่ 30 กรัม นะคะ อันนี้เดี๋ยวจะอธิบายให้ดูแบบ ภาพแบบตามสเต็ปเลยนะคะ คือก็ แนะนำ เห็นไหมอันนี้ตัวเนื้อวัสดุมันจะเป็นสีแบบ ทองแดงๆเลยนะคะนี่โลก นะคะ ตกตะกอนมาก็ได้ซีด หมายถึงตรงส่วนนี้ ส่วนขาวๆซีดๆเนี่ยค่ะข้างล่าง ค่ะ เดี๋ยว จะเอาไปเผาละค่ะ นะคะ เดี๋ยวแนะนำนิดนึงในเรื่องว่าเวลาเราชั่งสกัดทองเนี่ยเราต้องมีเบ้านะคะ เบ้าหลอมต่างๆ เก็บไว้ เพราะว่าเราต้องใช้นะคะ หาซื้อมาเก็บไว้ นะคะอันนี้เป็นแบบว่าหลุมเล็กใหญ่บ้าง ขนาดลูกกลมบ้างอะไรบ้าง อันนี้เป็นเซรามิกนี่นะคะ ที่คีบมีอะไรเราก็หามาเก็บไว้ เพราะว่างานเราจะต้องใช้พวกนี้ในการเผา นะคะ แล้วก็แท่งกาไฟนี่ก็จะมีขนาดเล็กขนาดใหญ่ อันนี้เป็นแท่งที่ว่าใช้คนนะคะ นี่อันนี้เป็นที่ใช้อยู่ประจำนี่คือแท่งกาไฟเขาเห็นไหมเขาจะมีร่องไว้สำหรับให้เท ค่ะ พอถึงขั้นตอน สุดท้ายที่เราจะเผานะคะ เราก็เอาบอแรกซ์นะคะ อันนี้ขวดที่ซื้อ มานี้เขามีชื่อทางเคมีโซเดียมบอเรตวงเล็บบอแรกซ์นะคะ เราก็เตรียมจะเพราะว่าเราจะต้องใช้ เผาเราต้องใช้บอแรกซ์ในการประสานทอง ตักให้ดูนะคะว่าตัวลักษณะบอแรกซ์เนี่ยเป็นอย่างไร เนื่องจากว่าการทดสอบ ทดลองทดสอบตรงนี้นี่ตัวที่ตกทองมันมีน้อยมากนะคะ เรา ก็แอดมินก็เลยตัดสินใจเอาตัวที่กากทองแดงข้างบนนี้ลองมาเผาเลย เพราะว่าอุปกรณ์ตอนนี้อยากโชว์ในกระเตาเผานะคะ ที่จริงใช้หัวพ่นไฟเผาก็ได้อย่างเงี้ยค่ะ แต่เห็นมันสีมันซีดกลัวเผาแล้วมันจะหายไปหมดเลย นะคะ ก็เดี๋ยวจะเผาตัวกากทองแดงทองนะคะ ข้างบนนะให้ดู นะคะ เอาบอแรกซ์มาใส่ นะคะ คราวนี้เราเอาที่ กระดาษกรองพร้อมกับตัว โลหะ ตัววัสดุนั่นนะเอามาใส่ บอแรกซ์ใส่เลย เพราะว่าเดี๋ยวจะต้องเอาตัว ในกระดาษกรองแล้วก็ที่เราใส่บอแรกซ์โรยข้างหน้าเนี่ยใส่แท่งกาไฟ เผาในเตา นะคะ เตาอันนี้จะเป็นเตาไฟฟ้าโรงงานเขาตั้งมาที่ 1,100 เราก็ต้องรอเวลาใช้เวลารอนานอยู่นะคะ กว่าไฟมันจะถึง 1,064 นะคะ เผานะคะ เราก็จัดเตรียมสถานที่แบบนี้นะคะ คือถ้าเกิดเพราะว่าตัว ทำงานเนี่ยมันเป็นอพาร์ตเมนต์ไม่ได้เป็นที่โล่งแจ้ง เลยไม่สะดวกในการจะใช้หัวพ่นนะคะ ก็ใช้เตาเนี่ยมันก็จะปลอดภัย ใครมีหัวพ่นก็พ่นไปนะคะ คือการเผาเนี่ยจะต้องใช้เผา 1,064 เวลามันก็ประมาณ 30 นาทีเป็นอย่างน้อยกว่าจะ ได้ทองนะคะ ใส่บอแรกละ คราวนี้อย่าลืมว่าเราต้องเตรียม พวกเบ้าวางรอไว้ เตรียมถาดน้ำ วางรอไว้นะคะ อันนี้ให้ดูก่อน ถ้าเกิดอย่างพวกเบ้าพวกอะไรเนี่ย เราจะต้อง เลียไฟก่อน มันจะได้ไม่ติด นะคะ มี FC ถามมาว่าทำไมติดก็คือสเต็ปขั้นตอนเนี่ย เราก็พ่นนานๆหน่อยนะคะ พ่น อันนี้เวลาถึงละ ร่วม 40 นาทีเลยค่ะ ที่หลอมอยู่ในเตา นะคะ เห็นไหมคะว่าพอเปิดเตานี้ขึ้นมานี่มันจะเป็นแดงตัวแท่งกาไฟนี่ก็จะแดงมากคือความร้อนก็ถึงแล้ว นะคะ แล้วก็ใช้ที่คีบนะคะ ค่อยๆคีบ คือถ้าเป็นเตาไฟฟ้าแบบเนี้ยก็ปลอดภัย นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าของคนอื่นมีหัวพ่นก็พ่นกับ เบ้าตาช้างหรือเบ้าเซรามิกแล้วแต่ที่ว่าแต่ละคนจะมีกัน จับให้มั่นนะคะ ค่อยๆยก เห็นไหมคะว่าความร้อนนี่เมื่อมันถึงที่สุด 1,000 ประมาณ 1,070 องศา 1,064 องศานะคะ ก็เทลงแล้วข้างๆก็จะมีอ่างน้ำเตรียมรอไว้ อันนี้จะทำให้ดูถึงขั้นตอนทั้งหมด ถ้าเกิดใครมีหัวเผาพ่นก็ได้ งานครั้งนี้ เป็น สาธิตแล้วก็ ให้ดูวิธีการสเต็ปขั้นตอนต่างๆ ผลลัพธ์ที่ได้นะคะ ผลลัพธ์ที่ได้ นะคะ คือตัวกากทองแดงโลหะรวมนั้น มันติดอยู่กับตัวแท่งกาไฟ เราก็รอประมาณชั่วโมงกว่า แล้วก็แคะนี่ออกมา ปรากฏว่าเขา มีทองอยู่ เห็นไหมคะ เห็นส่วนที่เป็น จุดตรงนี้นะคะ ทอง มีทองอยู่ เพราะฉะนั้น ตัว ดินหินวัสดุนี้ตัวอย่างนี้ที่เราทดสอบนี้มีทองอยู่ แต่ถ้าเกิดว่าเผาเป็น100 กิโลหรือหลายกิโลก็จะได้ทองเยอะมาก นะคะ อันนี้เป็นบทสรุปนะ ทองเพราะว่าเราเอาแค่เป็น for example เป็นตัวอย่างนะคะ เพราะฉะนั้นก็ ทองก็มีอยู่นะคะก็ถ้าเกิดจะทำทีก็ต้องเอาตัว วัสดุหรือดินหินพวกนั้นมาเยอะๆมากๆถึงจะคุ้มทุนนะคะ ก็ จบถึงการ สาธิตการทดสอบทดลองนะคะว่ามีทองหรือเปล่า นะคะ ก็ใคร มีคอมเมนต์อะไรก็คุยกันมาได้นะคะ อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ก็ ถ้าเรามีการทำงานแล้วก็ทำอยู่บ่อยๆ ก็จะชัดขึ้นมากนะคะเห็นไหมคะเห็นไหมคะว่าสี ตัวน้ำยา AR เนี่ยจะเป็นสีส้มใสๆแบบนี้ โอเคนะคะ กดไลค์ กดแชร์ Subscribe กดชอบเพลงที่ร้องไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ